สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรเอาดอกแกนเดโอลัสนำเข้านะคะ มาอวดเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยมุมเกษตรก็เคยเอาเขามาอวดแล้วรอบนึงนะคะ สีใหม่เขาไม่ยอมบานนะคะ บานแต่สีนี้นะคะ ซึ่งซ้ำกับครั้งที่แล้วนะคะ แต่ว่าความสวยงามของเขาเนี่ยไม่แปรเปลี่ยนไปเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ชื่อของเขาคือเอ่อ Rhapsody in Blue นะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะ โฟกัสนิดนึงเนาะ อ่า Rhapsody in Blue นะคะ น่าจะใช่นะคะ อาร์ เอช เอ่อ อะไรเนี่ย อาร์ เอช เอ พี เอส โอ ดี วาย แล้วก็ ไอ เอ็น บี แอล ยู อี นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรชอบมากนะคะ สีเขาจะออกเป็นสีชมพู โทนม่วงๆนะคะ คือสีชมพูหวานๆนั่นแหละ แต่ว่าแต่ว่าเขาจะออกโทนม่วงนิดหนึ่งนะคะ ก็จะกลางดอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ สวยมากสำหรับตัวนี้นะคะ มุมเกษตรชอบมากนะคะ แล้วก็ช่อดอกเขาค่อนข้างที่จะสั้นนิดหนึ่งนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ หัวเขาค่อนข้างเล็กนะคะ ก็ปีหน้านะคะเขาหัวเขาน่าจะใหญ่ขึ้น แล้วก็ช่อดอกของเขาน่าจะใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาหมดดอกแล้วเลี้ยงไปสักพักหนึ่งขุดเนี่ยน่าจะทันปลูกหน้าหนาวอีกฤดูกาลหนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าหน้าหนาวจะเป็นยังไงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยช่อที่ผ่านมาเขาเกสรเขาผสมไม่ติดนะคะ ก็ต้องดูลุ้นดูช่อนี้นะคะ ว่าเกสรเขาเนี่ยจะผสมติดไหมถ้าติดเราก็จะได้ลุ้น ลูกของเขานะคะ ได้ลุ้นลูกของเขาว่าออกมาจะเป็นสียังไงนะคะอ่ะ นี่นะคะสำหรับ Rhapsody in Blue นะคะ สวยมากๆนะคะกลีบดอกเขาจะ ย่นย่นรอบนอกจะย่นย่นนิดนึงกลีบหนานะคะสำหรับตัวนี้นะกลีบหนาบานทนนะคะช่อนี้เขาบานได้สามวันแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าพรุ่งนี้จะ ดอกนี้จะแห้งไปไหมนะคะ ถ้าไม่ไม่เหี่ยวไปเนี่ยก็คือเขาก็จะบานเป็นช่อสวยเลยนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ อากาศไม่ร้อนมากนะคะเขาจะบานนานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่คิดที่จะ ผสมเกสรนะคะ ก็สามารถที่จะตัดเขาแล้วก็เอาไปปักแจกันได้เลยนะคะ ยิ่งเราเอาไว้ในร่มหรือว่าถ้าในห้องแอร์เนี่ยเขาจะอยู่ได้นานนะคะสำหรับแกนเดโอลัสเนาะยิ่งเป็นแกนเดโอลัสตัวไหนที่กลีบดอกเขาหนาๆแบบตัวนี้เนี่ยเขาจะอยู่ได้นานอยู่ทนนะคะแต่ที่มุมเกษตรไม่ตัดไปเพราะว่าต้องการที่จะทำเมล็ดนั่นเองนะคะ ต้องการที่จะให้เขาติดฝักนะคะ เดี๋ยว การผสมเกสรนะคะ เราก็ผสมเกสรตัวผู้ตัวเมียเหมือนกับออดอกไม้ทั่วๆไปนะคะ เห็นตรงนี้ไหมยื่นยาวออกมาตรงนี้จะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ ขอโฟกัสนิดนึงเนาะ มันไม่ยอมโฟกัสอัตโนมัติให้นะคะ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ ส่วน เอ่อ สามอันที่อยู่สั้นๆข้างล่างจะเป็นเกสรตัวผู้นะคะ เราสามารถที่จะ ใช้พู่กันเขี่ยเกสรตัวผู้นะคะ มาผสมกับเกสรตัวเมียแบบนี้นะคะ ก็มุมเกษตรไม่ได้เอาพู่กันมานะคะ อ่ะ ฝุ่นละอองเขาจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม เราก็เอามาเขี่ยมาผสมแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะดึง ดึงทั้งเกสรเขามาผสมเลยก็ได้ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ หลังจากที่ผสมติดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเก็บฝักเขามาเพาะได้เลยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะ พาเพื่อนๆมาดู ฝักของอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เขาติดแล้วนะคะ อ่ะ เวลาที่เขาติดฝักนี่เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เขาติดฝักเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เวลาที่เรา เวลาที่เขาแห้งเราก็จะ เอ่อ เด็ดเขามาแล้วก็เอาเฉพาะในส่วนของเมล็ดเขาเนี่ยมาเพาะนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามุมเกษตรมาเก็บฝักของเขานะคะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตว่าเมล็ดของเขาเป็นยังไงให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวอะไรนะ เกรฟไวน์หรือเปล่าตัวเนี้ย ตัวสี ตัวนี้ติดฝักดีนะ เดี๋ยวขอดูชื่อนิดหนึ่งนะคะ เกรฟไวน์จริงด้วยนะคะ ตัวนี้สีม่วงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าฝักเขาสุกแห้งแล้วมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเมล็ดข้างในเขาเป็นยังไงเนาะ ก็ ดอกเขาบานไม่พร้อมกันเลยนะคะ ชุดนี้เขาบานทีละช่อสองช่อนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูอีกทีนะคะ ฤดูหนาวมุมเกษตรจะปลูก แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังปลูกชุดนำเข้าจากฮอลแลนด์นะคะ อีกชุดหนึ่ง ยี่สิบสี่ สีนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับชุดนั้นเนี่ยหัวเขาค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าชุดนี้มากนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูกันว่าช่อดอกเขาจะใหญ่กว่าไหมนะคะ แล้วก็สีดอกของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จะสวยอลังการเหมือนชุดนี้ไหมนะคะ แต่ชุดนี้เนี่ยตรงปกทุกสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการที่จะปลูกไม้นำเข้านะคะ สามารถที่จะสั่งได้นะคะ ชุดนี้สีตรงปกทุกต้นเลยนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของแกนดิโอลัสตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ